สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศงานศพที่ผมมาร่วมงานที่จังหวัดสระแก้วนะครับ วัดโคกสัมพันธ์ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ประมาณบ่ายโมงนะครับ พระสงฆ์กำลังจะแสดงธรรมก็ฝนก็ตกลงมา สถานที่ที่วัดตรงนี้ ดีมากนะครับ เพราะว่ามีหลังคามุงแล้วก็งานก็จัดใน ศาลานะครับเพื่อนไม่ไกลนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีนะครับ ที่ชาวบ้านได้สร้างวัด ให้มีความสะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ วัดเจริญบ้านก็เจริญนะครับบ้านโคกสัมพันธ์นะครับนี่นะครับ วัด ไม่ต้องกางเต็นท์นะครับนี่ครับสถานที่ นะครับ มางานญาติวันนี้ก็อยากให้เห็นถึงสถานที่ที่จัดเตรียม ถึงแม้ฝนจะตกก็ ยังใช้งานได้ปกติไม่ต้องเก็บ อะไรมากมายนะครับ ด้วยความสะดวกสบายของศรัทธา ของชาวบ้านโคกสัมพันธ์ที่มาได้สร้างวัด โคกสัมพันธ์ให้มีความสะดวกสบายสำหรับ ในการจัดงานแบบนี้นะครับ บรรยากาศฝนตก ก่อนเริ่มพิธีงานฌาปนกิจนะครับ แม่ครัวเรียกมาถ่ายรูปครับ สวัสดีครับ ครับ ฝนตกแห้งก็ดีเนาะบ่มีผลกระทบหยัง สถานที่ดีเนาะบ่ได้แล่นเก็บเต็นท์เก็บหยังเนาะ บ่ยานเลย ถือว่าวัดโคกสัมพันธ์นี่เจริญเนาะ ครับ ชาวบ้านศรัทธามาสร้างวัดให้ความสะดวกสบายเนาะ โอ้มีความศรัทธาเฉพาะจะมีแต่คนเฮือนหลังใหญ่ๆเพราะว่าวัดเฮ็ดวัดก่อนนะเฮ็ดวัดใหญ่ๆครับผมโอ้ครับ ครับครับ
ค่อยเห็นเพิ่นลงอันเนี้ยอยู่ตอนเพิ่นมายามนี่นี่
โอ้ เคยเบิ่งคลิปอยู่ ครับ โอ้ครับครับครับ ครับ ครับผมครับ เฉพาะจังมีแต่คนเป็นเฒ่าแก่เฒ่าแก่ นะครับนี่กับเฒ่าแก่นะครับ ธุรกิจชาวเวียงหจกชาวเวียง <laughs> บ้านโคกสัมพันธ์นี่กับเฒ่าแก่ ข้าวเฒ่าแก่มัน
มันธรรมดา
เออ <laughs> ครับ ครับ
แม่ผู้ มะขาม
โอ้ครับ
แก่มะขาม
นี่ลาเพิ่นทว่าอย่างก็เกิดจากผลบุญเพิ่นนี่ลาสร้างวัดสร้างว่านี่เนาะทำมาค้าขึ้นกันหลายในโคกสัมพันธ์นี่ครับผม ครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างเนาะ ครับ แม่เฒ่าพ่อยายครับแม่ครัวเป็นมาซอยนะครับ คุณป้าวันนะครับมาช่วย ครับกำลังกินข้าวครับ เทกับข้าวบุฟเฟ่ต์นะครับตักลาดนี่ครับ นี่ครับไปมาจังใดก็กินแบบนี้แหละครับลาดเลยบ่ต้องเสิร์ฟบ่ต้องหยังกันเนาะครับครับง่ายๆครับผม ครับ
ยังพันเต
เหตุการณ์ที่ได้ปรารภไว้นั้นเพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาค ทั้งในเบื้องดินเบื้องหน้าส่วนความชั่วช้าหรือบาปท่านทั้งหลาย เงินจากวิบากสมบัติให้แก่ บุร
อิมานิจตุปัจจยัง ทีฆรตา
ปิติโยวิวัชชันตุสัพพโนโค
สัญญาสัญญา คือ
เวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนามาเนววิปัสสนวิปัสสธัมมเนติตา อภิทัสสนสัมปริธัมมนาปัจจโย
อธิปติปัจจโยอนันตร
ปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชา ตปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปั
นะโมตัสสะภะคะวะโต ภะคะวะโต ว่า สอนให้หมด ว่าเป็นยังเดี๋ยว จัดสรรเอง เอาว่าแค่ เอานั่งก็ให้เพิ่นพิจารณาก่อนไปโน่น
อุปาทวยธรรมิโน อุป
ก่อนบอก เอามา ผู้กำลังดีๆมาทางนี้มาซอยกันทางนี้ก็เด้อ นายก
โอ้ฝนก็ตกมาพอดีนะครับ เวลาเคลื่อนนะครับ เคลื่อนศพนะครับฝนตกหนักเลยนะครับ ก็เปียกนะครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านโคกสัมพันธ์ไวยาวัจกรวัดโคกสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นกุศล ทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระสายันจิตตปัญโย เลขานุการเจ้าอาวาสวัดโคกสัมพันธ์ ขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุลนิมนต์ครับ พระไตรบังสุกุลเรียนเชิญครับ นิมนต์พระอานนท์โชติธรรมโม วัดหนองพระเนตร ขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุลนิมนต์ครับ ประธานในพิธีนะครับท่านญาณเดชต่อยปทุม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกษม ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีคุณค่าของท่านคณะเจ้าภาพมีความภูมิใจความให้ใจรู้ และปิติเป็นที่สุดจึงขออนุญาตบันทึกความทรงจำ หลักค่านี้ไว้ในดวงใจตลอดกาล และขอทดแทนคุณงามความดีของทุกท่านด้วยความจริงใจตลอดไป หากมีเพียงหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องในการรับรองท่าน หรือบางลำดับที่คณะเจ้าภาพขาดความรอบคอบนะครับคณะเจ้าภาพขอน้อมรับและกลับนะครับ ขอบคุณทีมงานกสมหมู่ที่13บ้านใหม่ไทยพัฒนาประสบโชครวยทรัพย์เป็นเจ้าสัว ร่างกายฟิต จิตผ่องใสไม่หมองมัวจงท่วนทั่วแด่ทุกท่านทุกวันคืน ขอบคุณนะครับ
บรรยากาศฝนตกหนักเลยครับเป็นชั่วโมงนะครับในระหว่างทำพิธีแต่ก็ไม่มีอุปสรรคนะครับ สามารถ ทำพิธีต่อเนื่องได้ด้วยโครงสร้างที่ดีนะครับสำหรับ บรรยากาศงานศพที่วัดโคกสัมพันธ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประกอบพิธีในส่วนนี้ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เสร็จพิธีนะครับ บรรยากาศงานศพของคุณป้าเฟื่องนะครับ ที่ วัดโคกสัมพันธ์ตำบลท่าเกษมอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ